สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมก็ต้องบอกว่ามาแบ่งปันช่วงปลายปีนะนะครับปัจจุบันก็เดือนตุลาคมแล้วนะครับเหลือไม่กี่เดือนก็จะจบสิ้นปีแล้วนะครับแต่ว่ามันก็จะมีโครงการหลายๆโครงการที่น่าสนใจนะครับทั้งยังสามารถใช้ได้อยู่แล้วก็ลุ้นนะครับที่มีโครงการต่อนะครับผมอ่ะอันนี้เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับในส่วนของวันนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับยังมีวงเงินที่จะเข้าอยู่นะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับผู้ที่อยู่ในประกันสังคมมาตรา สามสามสามเก้า ก็ยังมีเงินเข้าอยู่ในเดือนนี้นะครับผมจริงๆก็ทุกเดือนเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับแล้วก็โครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับอันนี้ก็จะมีการแจ้งผลทุกวันศุกร์ซึ่งวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็มีการแจ้งผลนะครับอย่าลืมไปตรวจสอบอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับในส่วนของโครงการคนละครึ่ง แปดร้อย บาททั้งนะครับเดิมทีแล้วก็เปิดเพิ่มนะครับก็จะสิ้นสุดลงในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมสิ่งที่ลุ้นกันต่อนะครับในช่วงของปลายปีนะครับนั่นคือเดือนหน้านี้พฤศจิกายนเนี่ยจะมีเฟสหกหรือไม่อย่างไรอ่ะเดี๋ยวไปดูกันในช่วงท้ายนะครับนะว่ามีนะครับแนวโน้มเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันครับในส่วนแรกนะครับที่จะมีการจ่ายอยู่นะครับสำหรับในเรื่องของนะครับวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม นั่นคือเงินเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็มีบัตรประจำตัวผู้พิการซึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่ได้รับนะครับแปดร้อย บาทนะครับในวันที่ สิบ ของแต่ละเดือนอยู่แล้วนะอันนี้ก็เป็นได้รับเพิ่มเติมอีก สองร้อย บาทยังมีการจ่ายอย่างต่อเนื่องนะครับสิ่งที่เพิ่มเติมหลังจากมีการสรุปประชุมครม.นะครับก็จะมีในเรื่องของการช่วยเหลือส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มนะครับอันนี้นะครับก็จะมีการจ่ายนะครับในช่วงของตุลาพฤศจิกาธันวาสามเดือนเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นหนึ่งร้อยบาทต่อคนนะนะครับก็เพิ่มเติมจากสี่สิบห้าบาทไปนะครับนี่ก็จะเป็นมาตรการที่ขยายนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือแล้วก็บรรเทานะครับผลกระทบของประชาชนนะครับอ่านี่ก็เป็นสิ่งที่เราได้รับทราบในเรื่องของมติครม.เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยบาทก็อย่าลืมนะครับไปใช้ส่วนลดนะค่าก๊าซ แอล พี จี ตัวนี้ด้วยนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงของสามเดือนสุดท้ายนะครับรวมไปถึงในเรื่องของเกี่ยวกับค่าไฟต่างๆอันนี้ก็น่าสนใจครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านที่อยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนอ่าอันนี้ก็จะมีการได้รับส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน เก้าสิบสองจุดศูนย์สี่ สตางค์ต่อหน่วยนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นรูปแบบนะระยะเวลาก็สี่เดือนนะครับหรือจะเป็นกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าที่ใช้ไฟฟ้าระหว่าง สาม ร้อยหนึ่ง ถึง ห้าร้อย หน่วยต่อเดือน อันนี้ก็จะให้ส่วนลดนะครับจากการเพิ่มขึ้นของค่า เอฟ ที เดือนกันยายนถึงธันวาคม หกห้า แบบขั้นบันไดนะครับ อัตราร้อยละ สิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า นะครับ นี่ก็เป็นลักษณะมาตรการนะครับของนโยบายนะกระทรวงพลังงานนะครับที่ตอบรับแล้วก็ช่วยเหลือในช่วงของปลายปีนี้นะครับอ่านี่ก็เป็นลักษณะของเรื่องแรกที่เอามาต่อเนื่องกันนะครับ ต่อมาครับในมาตรา สามสาม สามเก้า ซึ่งก็จะมีสิทธิประโยชน์ที่น่าสนใจสำหรับในเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตรนะครับ ถ้าเราดูเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยเดือนตุลาคม ตามรายละเอียดที่แอปพลิเคชันนะ ถ้าใครนะครับยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดังกล่าวนี้ได้ ซึ่งก็มีรายละเอียดที่ท่านสามารถเข้าไปดูเนี่ยนะครับแจกแจงหลายส่วนเหลือเกิน ที่เป็นประโยชน์หนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของเงินชราภาพ ก็จะเห็นในเรื่องของการระบุว่ายอดเงินชราภาพของท่านเนี่ยเป็นอย่างไรใช่ไหมครับ แล้วก็มีรายละเอียดแจกแจงในเรื่องของการเบิกสิทธิประโยชน์ ซึ่งนะครับก็จะมีรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านทำในเรื่องของทันตกรรมไปหรือยังใช่ไหมฮะ เก้าร้อย บาทต่อปีอ่าก็จะมีระบุว่าท่านเนี่ยนะครับทำตอนไหนอย่างไร หรือจะเป็นในเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตรนะครับตั้งแต่เดือนมกราคมนะต้นปีหกห้า ไล่มาเรื่อยๆนะครับจนถึงปีวันเดือนสิบแล้วนะก็จะมีการเข้าให้และก็ระบุในเรื่องของวันที่จ่ายเงินด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเดือนตุลาคมก็สิ้นเดือนเลย สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับภาพประมาณนี้นะครับในส่วนของผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม แล้วก็มาตรา สามสิบเก้า ได้รับในเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตรนะครับอันนี้ต้องบอกว่าในการได้รับก็คราวละไม่เกินสามคนนะนะครับบุตรของท่านสามคนเลยนะอันนี้ก็เป็นลักษณะส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับแล้วก็มีสิทธิ์อยู่ก็อย่าลืมในเรื่องของการลงทะเบียนรับสิทธิ์ตัวนี้ด้วยนะครับก็ตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงหกขวบเลยนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบในสิ้นเดือนตุลาคมนะนะครับ ต่อมาครับผมในเรื่องของการประกาศผลก็ต้องบอกว่าต่อเนื่องสำหรับปัจจุบันนะครับก็เป็นสิ่งที่ท่านติดตามข้อมูลข่าวสารท่านไหนที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่เจ็ดตุลาคมนะครับจนถึงสิบสามตุลาคมก็อย่าลืมนะครับในการอัปเดตในวันพรุ่งนี้คือยี่สิบเอ็ดตุลาคมนะผลการประกาศของการลงทะเบียนก็จะเกิดขึ้นนะครับอย่าชะล่าใจเนื่องจากนะครับมีในเรื่องของการแสดงผลและก็สถานะที่นะครับเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะถ้าท่านไหนนะครับขึ้นในส่วนของอะไรครับขีดถูกนะครับนะแล้วก็บอกว่าลงทะเบียนของท่านสมบูรณ์อันนี้ก็หมายความว่าท่านเนี่ยนะครับไม่ต้องดำเนินการอะไรแล้วไปรออีกทีนะครับช่วงประมาณต้นเดือนมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะตรวจสอบสถานะที่สองนะครับทีนี้หลายท่านก็สอบถามมาว่า เมื่อท่านลงทะเบียนเสร็จแล้วในเว็บไซต์นะครับมันจะขึ้นว่าลงทะเบียนสมบูรณ์นะครับหรือว่าทางด้านของระบบเนี่ยได้รับข้อมูลของท่านแล้วอะไรเงี้ยนะครับอันนั้นคือต้องรอนะครับในเรื่องของสถานะเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับพอสมควรเลยนะคนที่โสดนะก็จะรอนะครับตรวจสอบนู่นนี่นั่นส่วนคนที่มีครอบครัวท่านก็จะต้องนำเอกสารดังกล่าวเนี่ยเซ็นรับรองต่างๆให้ถูกต้องถูกไหมครับแล้วก็สำเนานะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนนะครับต่างๆเอาไปยื่นที่หน่วยรับลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็จะมีกระบวนการที่แตกต่างกันนะครับคนที่ลงแบบโสดอันนี้ก็จะง่ายนิดนึงส่วนคนที่ลงแบบนะครับครอบครัวซึ่งมีเงื่อนไขนะครับตามรูปแบบของการลงทะเบียนแบบครอบครัวเนี่ยก็มีเงื่อนไขพอสมควรอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราควรรับทราบนะครับตรวจสอบสถานะนะครับเมื่อนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงก็จะต้องไปติดต่อที่หน่วยงานนะครับเพื่อจะยื่นหลักฐานต่างๆนะครับเพื่อจะให้สถานะแปรเปลี่ยนนะครับไปเป็นสถานะที่ลงทะเบียนสมบูรณ์ในสถานะที่หนึ่งนั่นเองนะครับอ่านี่ก็เป็นการแจ้งกันเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับก็อย่าลืมตรวจสอบผลนะรวมไปถึงในเรื่องของรอบอื่นๆที่ก่อนหน้าแล้วมีการครับดำเนินการแก้ไขหรือยื่นเรื่องกับหน่วยงานรับลงทะเบียนเนี่ยก็อย่าลืมไปตรวจสอบอย่างต่อเนื่องอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าถ้าเราตรวจสอบแล้วสถานะไม่สมบูรณ์ก็จะต้องดำเนินการแก้ไขนะครับให้มีสถานะสมบูรณ์นั่นเองนะครับเพื่อจะไปลุ้นต่อในเรื่องของการตรวจสอบคุณสมบัติด่านที่สองต่อไปนะครับอ่านี้ก็เป็นการอัปเดตกันนะนะครับให้ทุกท่านลองตรวจสอบอย่างต่อเนื่องแล้วกันนะครับ ต่อมาครับในเรื่องของโครงการคนละครึ่งเฟสห้าตามที่หลายท่านรับทราบแล้วก็แจ้งไปนะนะครับจะสิ้นสุดโครงการวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะนะครับแต่ว่าถ้าเราดูรายละเอียดไทม์ไลน์เนี่ย ถ้าเป็นสิ่งที่สำคัญก็คือว่ามันจะมีการเปิดลงทะเบียนเนาะสิบเก้าสิงหาคมเป็นต้นมาเลยนะครับแล้วก็จะมีการใช้ต่างๆเนี่ยก็ระบุชัดเจนนะครับจนมาถึงวันที่ยี่สิบสามเนี่ยก็จะมีการเปิดรับลงทะเบียนรอบเพิ่มเติมอีกใช่ไหมครับแล้วก็มีการให้ใช้จ่ายมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เกิดขึ้นในโครงการคนละครึ่งเฟสห้าแล้วก็แน่นอนครับว่าจะไปสิ้นสุดลงสามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับนี่คือโครงการคนละครึ่งเฟสห้าสิ่งที่นะครับมีไฮไลท์หลังจากมีการประชุมครม.นะครับก็จะมีการแจ้งให้กระทรวงการคลังหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยลองมาดูซิว่ามาตรการของขวัญปีใหม่สำหรับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะมีการเสนอนะครับในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะมีโครงการอะไรหนึ่งในนั้นครับจะมีโครงการคนละครึ่งเฟสหกหรือไม่อ่าอันนี้ก็มีแนวโน้มค่อนข้างสูงที่จะได้รับในเรื่องของการนำกลับมาอีกครั้งหนึ่งรวมไปถึงในเรื่องของการกระตุ้นภาคท่องเที่ยวโครงการเราเที่ยวด้วยกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็อีกหนึ่งโครงการนั่นคือโครงการช็อปดีมีคืนนะครับโครงการเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นโครงการนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูกันครับว่าของขวัญปีใหม่ปีนี้จะมีโครงการไหนอย่างไรนะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป สำหรับในช่วงของของขวัญปีใหม่นั่นเองนะครับผมอ่านี่ก็แจ้งแบ่งปันให้กับทุกท่านเนี่ยนะครับรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวติดตามข้อมูลข่าวสารให้อย่างต่อเนื่องและถ้ามีข้อมูลอื่นใดนะครับผมที่เพิ่มเติมแล้วก็ชัดเจนเนี่ยก็เดี๋ยวมาแบ่งปันอัปเดตกันให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนนะครับ ต่อมาครับผมมาตรการต่างๆที่ต้องบอกว่าเกิดขึ้นในช่วงของภัยพิบัติน้ำท่วมเนี่ยนะครับผมก็จะมีหลายๆธนาคารหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับสำหรับการช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารธกสออมสินธอสนะครับธนาคารอิสลามเขาก็มีมาตรการพวกนี้อยู่นะยังไงถ้าท่านเดือดร้อนแล้วท่านก็เป็นลูกค้านะครับโดยรูปแบบการที่เราไปได้สินเชื่อจากธนาคารนั้นๆลองโทรติดต่อดูสักนิดหนึ่งนะครับผมว่าเออมันมีโครงการไหนอย่างไรยกตัวอย่างเช่นธนาคารออมสินเนี่ยเขาก็มีการพักชำระหนี้ต่างๆถูกไหมมันเป็นสิทธิประโยชน์นะครับที่ท่านเป็นลูกหนี้นะครับแล้วสามารถที่จะโทรสอบถามเจ้าหนี้นะครับในหน่วยงานสำคัญต่างๆที่ท่านได้ไปกู้เงินมานะอันนี้ก็จะมีมาตรการค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวสำหรับในเรื่องของธนาคารต่างๆนอกเหนือจากนี้ก็มีหน่วยงานนะครับผมมากมายที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับซึ่งก็จะมีทางด้านของครม.ที่แบ่งปันก็มีเยอะเหมือนกันนะนะครับลองไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสิ่งที่สำคัญดูว่าเราเนี่ยนะครับมีเจ้าหนี้นะครับอยู่ที่ส่วนไหนอย่างไรอ่ะงั้นก็ลองไปดูที่ว่าในช่วงของภัยพิบัติน้ำท่วมเนี่ยนะครับเขามีมาตรการช่วยเหลืออะไรบ้างอันนี้แหละครับสำคัญเพราะว่าเป็นสิทธิประโยชน์ของท่านเองเนาะในช่วงนี้นะครับก็ลองดูนะรายละเอียดนะครับสุดท้ายก็จะมีในเรื่องของมาตรการต่างๆนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีการสรุปชัดเจนมากนักนะครับแต่ว่าเดี๋ยวติดตามให้อย่างต่อเนื่องยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของการเตรียมงบใช่ไหมครับที่ท่านติดตามข้อมูลข่าวสาร สองหมื่นสามพัน ล้านบาทนะครับเขาก็จะมีว่าด้วยในเรื่องของการช่วยเยียวยานะครับเช่นนะครับในเรื่องของครัวเรือนละ สามพัน บาทใช่ไหมจำนวนสองล้านครัวเรือนอันนี้ก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนนะนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับหรือว่าในส่วนของการสนับสนุนไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับอันนี้ก็ยังไม่เห็นมีการสรุปจากครม.นะครับเดี๋ยวติดตามกันต่อเนื่องนะครับนะซึ่งก็เป็นสิ่งที่หลายท่านก็ติดตามข่าวสารเหมือนกันนะนะครับสองตัวแล้วนะครัวเรือนละ สามพัน บาทไร่ละ หนึ่งพัน บาทต่อครัวเรือนอย่างสูงสุดไม่เกินยี่สิบไร่หรือจะเป็นเงินช่วยเหลือนะครับชาวนาไร่ละเจ็ดร้อยบาทไม่เกินห้าไร่นะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายท่านก็ติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการช่วยเหลือน้ำท่วมนะนะก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เดี๋ยวติดตามกันแต่ว่ายังไม่ได้มีความชัดเจนนะครับว่ามีการจ่ายแบบไหนวันไหนอย่างไรอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นแค่ข้อมูลข่าวสารที่มาแบ่งปันกันภาพประมาณนี้นะครับเอาละเดี๋ยวยังไงนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับแล้วก็น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวมาแบ่งปันกันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับเพื่อจะเตรียมพร้อมแล้วก็รับทราบนะครับข้อมูลต่างๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ